ในการกำหนดค่าให้กับตัวแปรระบบ โดยปกติเมื่อเราเรียกคำสั่งออกมาใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นคำสั่ง fillet โปรแกรมจะแสดง current setting mode เท่ากับ no trim radius เท่ากับ สิบ ในโหมดเท่ากับ no trim นี้ โปรแกรมจะเก็บค่าไว้ในตัวแปรระบบ trim mode ส่วนรัศมี fillet เท่ากับ สิบ โปรแกรมจะเก็บค่า สิบ ไว้ในตัวแปรระบบ fillet rad หากเรากำหนดค่ารัศมีในคำสั่ง fillet จะมีผลทำให้ตัวแปรระบบ fillet rad นั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วย หากเราเปลี่ยน trim mode จาก no trim เป็น trim ในตัวแปรระบบ trim mode ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เราสามารถใช้คำสั่ง express tool system variable editor ค้นหาตัวแปรระบบ fillet rad เราจะเห็นว่าค่ารัศมี fillet rad นั้นตรงตามที่เรากำหนดไว้ ค้นหา trim mode trim mode เท่ากับ หนึ่ง นั่นหมายถึงว่าตัวแปรระบบนี้จะเท่ากับตัวเลือก trim ของคำสั่ง fillet หากเราต้องการเปลี่ยนโหมดจาก trim เป็น no trim เราสามารถพิมพ์ค่า ศูนย์ หากเราต้องการตั้งค่าเริ่มต้นของรัศมี fillet ใหม่ เราสามารถค้นหาตัวแปรระบบ fillet rad แล้วตั้งค่ารัศมีเริ่มต้นใหม่ สมมติว่าเราต้องการตั้งค่ารัศมีเริ่มต้นเป็น สิบสาม แล้วกดปุ่ม Enter ลองเรียกใช้คำสั่ง fillet เราจะเห็นว่า trim mode นั้นเท่ากับ no trim รัศมีเท่ากับ สิบสาม ซึ่งตรงกับค่าตัวแปรระบบที่เราตั้งไว้ใน Dialog System Variable Editor ลองเรียกใช้คำสั่ง Express Tool System Variable Editor เราจะสามารถกำหนดค่าต่างๆของตัวแปรระบบได้ทั้งหมด หากต้องการบันทึกค่าต่างๆที่ตั้งเอาไว้ เราสามารถคลิกบนปุ่ม Save All แล้วตั้งชื่อไฟล์ที่เราต้องการ แล้วคลิกบนปุ่ม Save หากต้องการที่จะนำค่าของตัวแปรกลับมาใช้งาน เราสามารถคลิกบนปุ่ม Read แล้วค้นหาไฟล์นามสกุลจุด เอส วี เอฟ แล้วคลิกบนปุ่ม Open โปรแกรมก็จะโหลดค่าตัวแปรระบบกลับมาใช้งาน นั่นก็เป็นการใช้คำสั่ง System Variable Editor เพื่อแก้ไขค่าของตัวแปรระบบ